นี่ตบมึงเป็นหยังมึงเอากับกูบ่มึงเมียนกูบ่เออตีแม่งเออตีขึ้นเป็นยังไงเนี่ยเออมึงเอาตีมึงอยู่ซื่อๆมาดูครับนี่ฮะเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นครับนักชกจีนไล่อัดนักชกเขมรมาครับหมัดมาหมัดมานักชกจีนฝ่ายน้ำเงินนะครับเขมรหล่นลงไปครับเย้ โอ้จานนับแน่จานมันนะว่าบอกเป็นหยังมาใส่ต่อหมัดซ้ายมาใส่กกหูหมัดมาอีกตีไปตีไปหมัดมาหมัดขวามาอย่างไปหมัดมาศอกมาอือฮือต่อทางลงไปหักข้อล้มลงไปอีกโอ้ นับแน่ครับนับแน่คือตบใจมึงเป็นหยังมึงยาเด้อเมื่อกี้นักชกจีนเหมือนจะไปตบกรรมการนะฮะแต่ว่ากรรมการก็ใส่โอ้ใส่เพี้ยคืนเลยครับเป็นผมผมก็เหวอครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนบอลทุกท่านครับมาดูคลิปนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับกว่าเหตุการณ์จะสงบนะกว่าผมจะลงคลิปเนี่ยก็มาดูกันครับกัมพูชาเจอกับนักชกจีนคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เดือดในช่วงต้นๆนะครับแล้วก็มีดราม่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทางฝากฝั่งของกัมพูชาเองก็ดีหรือว่าทางฝั่งของอ่าประเทศจีนเองก็มีเหมือนกันนะครับในกัมพูชาเองก็บอกว่าไม่ค่อยพอใจกรรมการคนนี้เท่าไหร่นะครับบอกว่าอยากให้กรรมการใจเย็นๆมากกว่านี้แต่นี่ก็เป็นกรรมการหลักๆนะที่ตัดสินอยู่ที่เวทีนี้อยู่แล้วครับเอาง่ายๆก็คือเหมือนจะเห็นอยู่คนเดียวเลยก็ว่าได้ครับ นี่เป็นการเจอกันของนักชกจีนครับฝ่ายน้ำเงินกับนักชกเขมรฝ่ายแดง เกมต้นๆก็เนี้ย ค่อยๆปักหลักกันไปขยับมาขยับไปเรื่อยๆครับ เตะซ้ายมา อ่าครับเตะซ้ายมาอีกครับนักชกเขมร นักชกจีนนี่ดูเหมือนอยากจะเข้าไปเล่นเกมคุกวงในครับเตะซ้ายไม่โดนครับวืด ตามไปต่อเนี่ยค่อยๆขยับเข้าไปครับเหมือนจะเล่นเกมต่อยหมัดนะครับ นี่หมัดซ้ายหมัดขวาทิ่มไป เดินไปอีกครับ เดินเข้าไปอีกเรื่อยๆศอกมาศอกซ้ายหมัดขวาเอาครับเล่นเกมแบบหมัดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้นักชกจีน เดินหน้าครับลุยไปก่อนครับแต่ตอนนี้นักชกกัมพูชาเนี่ยขยับเบียดปัดปิดมุมกันไว้บ้างแล้ว ดูครับ ค่อยๆว่ากันไปครับ ขยับมา เตะขวามาเตะขวาอีก นักชกจีนว่ายังไง จีนถอยจีนถอยบ้างแล้วครับหมัดซ้ายยับซ้ายหมัดขวาครับหมัดซ้ายโดนครับเอาครับหมัดซ้ายโอ้โหแต่โดนปัดขาครับลูกนี้ครับ อ่าน่าจะเดือดแล้วครับถ้าเป็นทรงนี้ ยับไปครับยับไปก่อน ยับไปยับไป อ่าค่อยๆเล่นไปครับหมัดซ้ายหมัดขวาแต่โดนแข้งครับ จีนเดินใส่ต่อกัมพูชาว่ายังไงกัมพูชาโอ้โหมีหมัดครับโอ้โหโดนทั้งแข้งด้วยครับ โอ้ก้มลงไปโดนแข้งครับกัมพูชานี่อ้าปากเพเยอเพเยอใหญ่เลยตอนนี้ มา กรรมการนี่ก็จ้องอยู่นะครับ หาจังหวะอยู่ โอ้โหสลับมาแต่โดนหมัดซ้ายครับยังไงครับหมัดซ้ายครับหมัดขวาโดนครับลูกนี้หล่นครับโอ้ยมือถึงพื้นครับแต่ไม่เป็นไรครับกรรมการบอกว่าไม่เป็นไรครับนี่บ้านผมนี่บ้านผมอ่ะจีนไม่สนจีนบอกขอชนต่อจีนอัดไปหมัดซ้ายมาโดนอีก เขี่ยไปหมัดมาไม่โดนทุบทุบมาหมัดมาหมัดซ้ายโดนครับหมัดขวาไม่โดนยังไงดีครับโอ้โหต่อยซ้ายโดนครับศอกมาไม่โดนเอาเบียดมาจัดแล้วก็หักลงไปครับเอาขึ้นมาครับนี่ฮะตบหลังกรรมการกรรมการใส่หน้าเลยเพี้ยหนึ่งทีครับมึงยามึงตีกูบ่มึงเสียวยังกับกูเฮ้ยมึงตบหลังกูเด้เออมึงตบหลังกูเด้ขอโทษครับขอโทษครับเออมึงจะตบหลังกูกูเป็นกรรมการมึงฟังกูเข้าใจบ่ขอโทษครับผมขอโทษครับอ่านักชกจีนก็ขอโทษนะครับเราก็สู้กันใหม่ครับ โอเคครับยังไง โอเคครับเอออันนี้อธิบายนะฮะ ได้ยินบอได้ยินบอเข้าใจบอ ตัดแต้มบอ โอ้ยังไงครับอ่าผลักออกไปครับ อ่าขออธิบายก่อนครับ กรรมการขออธิบาย นักชกจีนก็บอกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอืมบ่เป็นหยังเอาตอนมันสิเฮ็ด อืม บ่เป็นหยังเอาตอนมันสิเฮ็ดนะนักชกจีนบอก มันสิเฮ็ดหยังไงมันเฮ็ดลงไป หูจักกันเบิดบ้านเบิดเบี้ยงแล้วล่ะ คนดูในสนามเงียบนะฮะ เออจริงๆมีการโวยนั่นแหละเออแต่นี่ก็พยายามหาข้ออ้างให้ตัวเองอยู่ครับบอกว่ามึงไปทั้งคุณเลยมึงตบกูบอก มันตบหลังคอยคอยกันเลยตีมันน่ะเจ้าสิว่าคอยในมึงไปมุมมึงไปมุมอ่ามึงไปมุมก่อน เดี๋ยวสิบอกสู้ฟังอยากอธิบายเดี๋ยวคนสิด่ากู เออบอกเกี่ยวแล้วมึงเห็นจังไรมึงก็ถือด่าแล้วตอนเนี้ย เออ พักแยกออกไปแยกออกไปอย่ามาไกลกันแยกออกไปแยกออกไปอย่ามาไกลกันเอาไม่ไม่คอย คอยเสียอธิบายให้ฟังว่าเป็นอย่าง ฟังเด้อครับฟังเด้อ คือ ผมก็ต้องขอโทษแฟนหมัดมวยทุกท่านที่เขามา ผมกับศูนย์ อ่าผมก็เลยตีมันซื่อนี่แหละ มันน่ะมันมันตีนักชกเฮาล้มลงสองเถื่อเด้อ่าตีนักชกเฮาบ่พอ มันยังมาตีหลังข่อยอีก ข่อยก็สิไหวดิเออเจ้าเห็นบ่ข่อยสิไหวดิแล้วข่อยก็เปี้ยงหน้ามันแล้ว สร้างแม่มันตัวมันมาแต่จีนน่ะมันบ่แม่นนักชกกัมพูชาเฮาชาตินิยมเฮาอย่าไปสนสมาคมโลก เฮาเอาแต่ตามประเทศเฮาก็พอ หมู่เจ้าเข้าใจแม่นบ่ ว่าเป็นหยังข่อยคือต้องตบหน้ามันโอเคเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะโอเคบัตรรุ่นให้เตียนนักมวยเตะถึงเจ้าจะเตะขึ้นได้เลยเอาเลยเอาเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับแล้วก็เขาก็เลื่อนไปให้ดูภาพช้านะครับชี้บอกนี่ตบหลังครับอ่า นี่ตบหลังตบหลังแรงแค่ไหนครับ เนี่ยตบหลังแค่นี้ไม่พอใจตบหน้าแม่งตบหน้าแม่งเลยฮะ โอ้เอาตรงๆนะ มึงไม่ควรทำนะฮะไอสัตว์ มึงควรมึงไม่ควรทำแบบนี้ฮะ ก็คือนี่ฮะโอ้โหดูครับเขาตบหลังว่ามึงตบเขาหน้าหงายเลยฮะ โอ้ไม่มีความเป็นมืออาชีพใดๆทั้งสิ้นครับอ่ะมึงเอาที่หลังมึงมาที่หลังมึงเห็นบ่ภาพซ่านะมันตบหลังคอยอ่ะ คอยก็ตีมันขึ้นน่ะเออนี่มีคนด่านะ เออแล้วก็มีคนปรบมือให้ด้วยนะ ก็อยู่ที่มุมมองเลยครับถ้าเป็นกรณีบ้านเราเกิดเหตุแบบนี้บ้างเนี่ย เป็นยังไงแฟนมวยว่ายังไงครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ อ่ะใส่กันต่อมา ไม่ได้สนอะไรแล้วครับแค่อยากจะแก้ตัวเท่านั้นเองครับ ต่อไปนี่เราห้ามออกอาวุธหรือว่าไปห้ามไปทำร้ายร่างกายกรรมการนะมันก็เป็นเรื่องผิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นกรณีศึกษาแหละครับว่าความนิ่งของกรรมการเนี่ยมันเป็นยังไงครับ ถ้าไม่ตบคืน แล้วหักแต้มเลยดีไหมอะไรอย่างนี้น่าจะเหมาะสมกว่าไหม จีนก็เดินใส่ต่อครับหมัดมาครับนี่ฮะหมัดมาอีกครับ แล้วก็เกี่ยวแล้วก็รัดแล้วก็พันกันไป หมดยกครับ เอาตามต่อ ถ้าดูทรงแล้วในจากคิดที่เข้าเนี่ยก็ต้องเป็นจีนแล้วครับที่ได้ไปในยกเมื่อกี้ แต่อย่าไปคิดเยอะครับต่อยที่กัมพูชาไม่ชนะน็อกก็ไม่ชนะครับ หมัดมาครับหมัดซ้ายครับ หมัดมาศอกมาครับแล้วก็เบียดไปครับ ค่อยๆตามติดไปเรื่อยๆ โอ้ยตรงนี้หมัดขวามาแล้วก็เบียดครับหูว่ายน้ำใส่กันแล้วครับตอนนี้ครับ หักมาพลิกมาลูกนี้กรรมการว่ายังไงแล้วก็มาแยก มองหน้าไว้ใหญ่เลยนักชกจีนนี่เริ่มจะงอแล้วครับ โอ้ถ้าเล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ แต่จีนบอกไม่สนไม่รู้จีนแดงหรือจีนเทาตอนนี้ อ่าครับเล่นเกมตั้งรับบ้างครับตอนนี้นักชกจีน ไม่มีอะไรแล้วนะครับรูปเกมนี่ น่าจะเบาๆลงแล้วครับแยบหมัดซ้ายหน้าครับ โอ้หมัดมาเหวี่ยงว่ายน้ำมาไม่โดนมาซ้ายหมัดขวา ยังไงดี ขยับมาหมัดซ้ายครับแล้วก็มาครับ สรุปสุดท้ายคู่นี้ก็ไม่มีอะไรครับดูครับนักชกจีนก็พยายามบุกพยายามเบียดไปครับน็อกไม่ได้ก็ต้องแพ้ครับต้องยอมตรงนี้ไปนะครับ กรรมการนี้น่าจะยังโมโหอยู่แล้วครับ ผู้ชนะได้แก่จีนเองก็มั่นใจนะฮะ กัมพูชา